นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องหนังสือ Inside Vanguard Leadership Secrets from the Company That Continues to Rewrite the Rules of the Investing Business ของ Charles D. Ellis ผมคิดว่าการลงทุนเป็นเหมือนการที่เราเอาเมล็ดพันธุ์ไปปลูกในต้นไม้แน่นอนเราจะมีกลยุทธ์มากมายไปปลูกในดินแบบนั้นแบบนี้เมล็ดแบบนั้นแบบนู้นหรือแม้กระทั่งกลยุทธ์ในการปลูกมากมายที่คนปลูกเกษตรกร มักจะสัญญิงสัญญาว่าจะทำให้มันเติบโตอย่างดีเยี่ยมที่สุดในตัวผมเองผมก็เป็นเกษตรกรที่ฝึกฝนด้วยตัวเองแน่นอนในวันนี้มันก็ออกดอกออกผลในสักระยะหนึ่งแต่มันก็ยังไม่ได้ครอบคลุมทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมวาดฝันเอาไว้แน่นอนกองทุนก็เป็นเหมือนกลยุทธ์หนึ่งของชีวิตเราทุกๆคนที่เรามักจะ ฝากผลกำไรไว้กับเขาเหล่านั้นฝากเม็ดเงินเมล็ดพันธุ์ให้เกษตรกรที่เป็นกองทุนนี้ไปปลูกต่อไป แต่แน่นอนในการที่เขารับจ้างในการปลูกเขาไม่ได้คิดแค่ค่าธรรมเนียมธรรมดาปกติแต่เขาอาจจะคิดค่าธรรมเนียมแบบยิบย่อยเช่นผลผลิตนี้ถ้าเกิดได้มากเกินเท่านี้ก็อาจจะแบ่งให้เราเท่านั้นส่วนอื่นเขาก็เก็บไปเกษตรกรก็มักจะรวยขึ้นมากกว่านักลงทุนหรือว่าผู้ที่มีเมล็ดนั้นจะรวยขึ้นมากกว่าแต่ในการที่ผมมาเคลมในครั้งนี้ผมก็ไม่ได้อยากจะบอกว่าการลงทุนกองทุนเป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่ถ้าเกิดสมมติเรามีความสามารถในการลงทุนในการปลูกหรือในการทำให้เมล็ดพันธุ์นั้นมันเติบโตขึ้นได้ในระยะเวลาหนึ่งผมคิดว่าเราควรเสียสละเวลานี้ทำแบบนี้จะดีกว่าเราจะได้ไม่เสียเวลาไม่เสียเงินและผลตอบแทนที่เราควรได้รับก็ได้รับอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างแท้จริงผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าเป็นกองทุนระดับโลกที่มีอัตราการเติบโตของสินทรัพย์การจัดการสูงที่สุดในโลกได้อย่างไรผมคิดว่าถ้าเกิดสมมติเราถามว่าสิ่งสิ่งหนึ่งดีขึ้นได้อย่างไรผมก็คงตอบแบบกำมาทุบดินว่าเขาดีขึ้นเพราะเขาพัฒนาตัวเองอย่างตลอดเวลาเขารู้วิธีการผลิตสร้างเสกสรรปั้นแต่งทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้นนั่นแหละจะเป็นสิ่งที่เขาทำได้ผมคิดว่าทุกๆกองทุนมีแต้มต่อมีไม้ต่อไม่เหมือนกันแต้มต่อไม้ต่อของแต่ละกองทุนนี้มันขึ้นอยู่ความสามารถมันเป็นจังหวะจากคนที่ยอดเยี่ยมหุ้นที่เขาเลือกสรรสินทรัพย์ตราสารอื่นๆที่เขาพยายามแบ่งไปลงทุนเขาลงทุนและเลือกมันได้อย่างยอดเยี่ยมและดีเยี่ยมในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งเท่านั้นเองให้เราสามารถที่จะเลือกจังหวะหุ้นได้ดีได้ไหมผมก็กลับตอบว่าได้แน่นอนเพียงแค่คุณอาจจะมีความรู้เพียงแค่หยิบมือเดียวเช่น sentiment ของตลาดคุณจะรู้โมเมนตัมของมันว่ามันจะดีขึ้นหรือแย่ลงจากการที่คุณเข้าใจว่าเศรษฐกิจช่วงนี้เป็นตลาดอะไรตลาดหมีตลาดกระทิง สิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เน้นย้ำว่าคุณจะรู้มากขึ้นผ่านประสบการณ์ที่คุณเข้ามาในตลาด การที่คุณจะเป็นนักลงทุนอย่างเต็มตัว คุณออกจากงานประจำมาเป็นนักลงทุน แน่นอนคุณจะมีอาชีพอย่างมั่นคง แล้วคุณออกมาจากมัน แล้วคุณก็มาทำอาชีพที่มันไม่มั่นคงเลยในชีวิตของคุณเอง ซึ่งมันก็เป็นคำตอบว่าคุณกล้าที่จะตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง เพื่อบางสิ่งบางอย่างที่มันดีขึ้นหรือเปล่า ถ้าเกิดสมมติคุณมั่นใจว่ามันจะดีขึ้น คุณจงทุ่มสรรพกำลังทั้งหมด เชื่อมั่นมัน ศรัทธาในสิ่งนี้ แล้วทำมันให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องต่อไป ผมเชื่อว่าผู้จัดการกองทุนเกือบทุกคนเลย ก็ต้องเริ่มต้นจากการเป็นนักลงทุนคนเดียวก่อน Individual Retail Investor เขาพยายามจะเสกสรรปั้นแต่งให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้น ตามความสามารถที่เขามีที่เขาทำได้ เขาอาจจะดูพอร์ตของตัวเองแล้วเขามีความรู้สึกว่าเฮ้ย เขาเริ่มมั่นใจแล้วว่าเขาจับจุดหุ้นถูก เขารู้แล้วว่าการลงทุนนี้ไม่ได้ยากอย่างที่คิด แต่มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างสิ่งที่ทุกคนคาดหวังเอาไว้ เขาก็จึงตัดสินใจมาลงทุนนั่นเอง ความชาญฉลาดของการจ้างผู้จัดการกองทุนนั้น จึงเป็นความท้าทายมาตลอด ผมคิดว่าความท้าทายของบริษัทก็คือ เราจะมีผู้จัดการกองทุนเก่งๆ ชาญฉลาด เฉลียวฉลาด และมีเชาวน์ปัญญาอันเป็นเลิศนี้ ไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราจะหามาได้เลย ในยุคสมัยหนึ่งอาจจะมีเพียงแค่หยิบมือเดียว เราจะต้องไปหันไปล่าคนที่เขาเก่งๆจากบริษัทอื่นๆ เพื่อยื่นผลตอบแทนอย่างดีๆ ผมเคยได้ยินเรื่องเล่าของการหันหรือการดึงพนักงานที่ดี เช่นมีความสามารถมีทักษะมีการปรับตัว และเขาก็มี performance ในการทำงานที่ยอดเยี่ยม มาดึงอยู่ในบริษัทของเรา แน่นอนค่าใช้จ่ายในการหันสูงขึ้น แต่เราก็ไม่สามารถการันตีได้ว่าสิ่งที่เราทำในสายงานหนึ่ง มันจะไปดีอีกสายงานหนึ่งอย่างแน่นอน หรือทุกคนต้องเรียนรู้ใหม่ หรือทุกคนต้องอาจจะทำความเข้าใจใหม่ในบริษัทใดบริษัทหนึ่ง บริษัทเกี่ยวกับเครื่องยนต์ เกี่ยวกับสี ทารถ สีทาบ้าน รวมไปถึงสายงานอื่นๆ เกี่ยวอุตสาหกรรมอื่นๆ เราจะรู้ได้อย่างไรว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ นั่นยังเป็นโจทย์ที่ท้าทายสำหรับทุกๆคนที่กำลังย้ายงาน กำลังเรียนรู้ว่าความชาญฉลาดของคนคนหนึ่ง อาจจะดีและ suitable เหมาะสมกับที่ที่หนึ่งเท่านั้น และเราก็ต้องเรียนรู้ต่อไปว่าหน้าที่ของเราทุกๆคน ก็คือเราต้องทำโจทย์ของความท้าทายนี้ให้กระจ่างแจ้งที่สุดเท่าเราทำได้เท่านั้นเอง แต่ในความเป็นจริงมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความชาญฉลาดเพียงอย่างเดียว แต่มันต้องอยู่ในจังหวะที่ใช่ด้วย ผมชื่นชอบเรื่องราวเรื่องหนึ่งที่มันจะสอนใจเราว่าให้เราเรียนรู้ว่าสิ่งที่เราทำมันไม่ได้เพราะเราเก่ง ไม่ใช่ว่าเพราะเราชาญฉลาด หรือจบแล้วได้ใบปริญญาที่สูงส่ง แต่มันคือจังหวะในการที่เราเข้าไปทำสิ่งนั้นเท่านั้นเอง ถ้าเรามองเรื่องเศรษฐกิจทุนนิยม ตลาดทุน ใดๆเอ่ยที่เกี่ยวกับภาวะมวลรวมของเศรษฐกิจมหภาค เลยเรียนรู้ได้เลยว่าสิ่งที่เราเข้าไปลงทุนนี้ มันจะเป็นตัวเน้นย้ำว่าเรากำลังทำให้มันดีขึ้นหรือแย่ลงอย่างไร บางครั้งถ้าเกิดสมมติเรากรอบแค่ว่าเราเป็นคนทำ ชื่อนั้นชื่อนี้เป็นคนกระทำมันลงไปแล้วมันดีขึ้น ผมเกรงว่านั้นไม่ใช่สถานะที่เป็นไปได้จริง เราต้องเรียนรู้ว่าไม่มีใครทำอะไรได้เลย เราทำหน้าที่เพียงแค่เป็นหมากตัวหนึ่งในตลาด เราเพียงแค่เข้าใจว่าสิ่งที่เราต้องทำในที่นี้คือเพียงแค่จับจังหวะการลงทุนที่ดีที่สุด และผู้จัดการกองทุนทุกคนก็ทำหน้าที่นี้เดียวกัน เขาไม่ได้เก่งกาจสามารถอะไรมาก เขาแค่ซื้อกองทุนและออกขายในจังหวะที่ใช่เท่านั้นเอง นี่คือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ให้มากๆว่าโอกาสที่เราได้ผลตอบแทนที่ดีที่สุด ไม่ใช่อยู่ที่ว่าเลือกกองทุนไหนอย่างเดียว แต่เราต้องเลือกผู้จัดการกองทุนที่เขาเลือกจังหวะที่ดีเยี่ยมมากขึ้นไปด้วย มันก็จะเป็นแนวโน้มแล้วว่าเราก็จะมีโอกาสที่ได้ผลตอบแทนที่ดี เพราะเขาพยายามล็อกกำไรจากจุดต่ำสุดและไปสู่จุดสูงสุดเท่านั้นเอง ผู้นำจำเป็นจะต้องเป็นคนที่นำไปยังทิศทางที่ถูกต้อง และผู้ตามจะเดินไปตามทางที่ถูกต้องตามไปด้วย ผมคิดว่าไม่มีอะไรจะมาขวางกั้นจังหวะและเวลาและสิ่งที่เราเลือกเดินได้ จงมั่นใจในตัวเองให้มากๆว่าสิ่งที่เราทำในวันนี้มันจะบ่ายหน้าเป็นทิศทางที่เราเลือกเดินมาตั้งแต่แรก ไม่จำเป็นต้องกลัว ไม่จำเป็นต้องกังวลว่ามันจะดีหรือไม่ดีอย่างไร ขอแค่เพียงเรามั่นใจก็พอ เมื่อเรามีความมั่นใจเราก็จะรู้ว่าสิ่งที่เราทำมันย่อมส่งผลอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เหมือนกันกับการที่เราเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงกฎและทำให้มันดีขึ้นต่อเนื่องในการลงทุนนี้ เราจำเป็นต้องฝึกปรือตนเอง อย่างตัวบริษัทแวนการ์ดนี้สิ่งที่เขามีก็คือเขามีค่าธรรมเนียมในการบริหารที่น้อยมากๆ Front End Fee Commission เอ่ยอะไรเอ่ย เขาพยายามจะลดให้ได้มากที่สุด ยืนระยะอยู่ได้นานได้มากที่สุดเท่าที่เขาทำได้ ประหนึ่งว่าเขาพยายามลงทุนให้เราฟรีๆ เขาอาจจะเก็บเล็กเก็บน้อย เพราะว่าเขาอาจจะเล็งเห็นว่าเขาจะมี เอ ยู เอ็ม Asset Under Management สูงมากที่สุดบนโลกใบนี้ เขาก็จึงไม่ค่อยกังวลว่าเขาจะมีค่าธรรมเนียมที่สูงไปทำไม แต่ผู้จัดการกองทุนส่วนใหญ่จะชอบอยากรวยเร็ว ได้กำไรเร็วๆ เขาก็จึงเป็นเกษตรกรเป็นผู้จัดการกองทุนที่โลภและหิวเงินอย่างยิ่ง สิ่งนั้นยังเป็นสิ่งที่ทำให้ลูกค้าทุกๆคนอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมฉันต้องไปเสียเงินฟรีๆให้กับบริษัทนี้ ฉันเลือกลงทุนกับแวนการ์ดดีกว่า เพราะทำให้เรารู้สึกจรรโลงใจ และรู้สึกว่ากองทุนนี้จะเป็นเกราะกำบังให้กับฉัน ด้วยความที่ชื่อแวนการ์ดก็คือเกราะกำบัง และเราก็จะมีป้อมปราการที่ใหญ่ต่อไปในอนาคตอีกด้วย สุดท้ายนี้กองทุนรวมอาจจะเป็นแง่มุมหนึ่งของการลงทุน หลักการของการหารายได้คือกินค่าธรรมเนียมจัดการกองทุนในแต่ละปี ถ้าเกิดสมมติเรารู้แล้วว่าเกษตรกรนี้เอาเงินเราไปทำอะไร และเขาเอาเมล็ดพันธุ์ไปทำอะไร เรารู้แล้วว่าถ้าเรา copycat เราฝึกจะลอกเลียนแบบผู้จัดการกองทุนดู เราก็จะรู้มันอาจจะไม่ยากอย่างที่คิด แน่นอนพักหลังผมเห็นว่าการที่ผู้จัดการกองทุนไม่พยายามจะเปิดเผยข้อมูลบางส่วนที่เขาจะถือหุ้นอะไร ก็เพียงเพราะว่าไม่ให้ผู้คนติดตามในสิ่งที่เขากำลัง tracking หรือว่ากำลังเดินไป สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการปกปิดให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นความลับและแน่นอนหุ้นในตลาดมีอยู่เพียงหยิบมือเดียวมีอยู่เพียงจำนวนหนึ่งเขาจะพยายามเลือกสรรหุ้นตามธีมที่เขาจั่วหัวมาตั้งแต่แรก topic นั้นเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญมันทำให้เรารู้ว่าเราควรจะซื้อหุ้นหรือซื้อกองทุนในรูปแบบใดถ้าเกิดสมมติเรามั่นใจในการถือหุ้นเราก็จงเลือกหุ้นถ้าเกิดสมมติเรามั่นใจในการถือกองทุนเราก็จึงถือกองทุนแน่นอนกองทุนรวมกองทุนเฉพาะกองทุนเดี่ยวกองทุนใดๆก็ตามมันมีนโยบายของมันที่แตกต่างกันโฟกัสที่ค่าธรรมเนียมเรียนรู้มันเราไม่ได้จ้างเขาให้เขาลงทุนให้เราแต่เรากำลังจ้างตัวเองให้เราเชื่อมั่นเขาว่าเขาทำให้มันงอกเงยต่อไปในวันนี้คุณจะต้องโฟกัสว่าคุณจะเลือกทางใดระหว่างลงทุนเองเชื่อมั่นผู้จัดการกองทุนและคุณจำเป็นต้องฝากชีวิตให้กับเขาต่อไปเรื่อยๆต่อไปขอให้คุณเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณเชื่อและคุณได้รับสิ่งที่คุณทำอย่างแน่นอนผมเชื่อว่าทุกปัญหายังมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ